กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง OAT Gamer Channel นะครับผมผมได้ไปเติม ซี เอช ต่อท้ายด้วย เออ นั่นแหละ มีเรื่องจะบอกแค่นี้แหละ จบคลิป รอเล่นรอเล่นรอเล่น วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะผมแต่ว่ามาทำแบบทดสอบนะฮะผมชื่อว่าแบบทดสอบความตายนะครับผม ไปเห็นคลิปพี่ปิมมาน่าจะนานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมาเล่นเออเพิ่งเห็น โอเคครับ ก็มาอ่านกันนะครับผม เว็บไซต์นี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความตาย เออเนี่ยความตายนี่ โปรดตรวจสอบ ความมั่นใจทางจิตใจของคุณก่อนเข้าเล่น หากคุณมีความคิดถึงเรื่องความตายหรือการทำร้ายตัวเองเกิดขึ้นบ่อยๆในช่วงนี้ โปรดพริเอ้ยพริษมีรอเรือด้วยกู โปรดพิจารณาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเข้าชมเว็บไซต์นะครับผมชอช้างกับสอเสืออะไรของผมอะลิ้นพันไปหมดเลยอะเออถ้าติดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม หากคุณรู้สึกไม่ดี สามารถหยุดเล่นได้ตลอดเวลา และเราอยากให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะกด เล่นงานนี้หรือไม่ คุณมีคุณค่าคู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่เสมอ อย่าลืมรักษาใจตัวเองด้วยนะคะ เฮ้ย เขาใช้อักษรดี เฮ้ยเขาไม่ใช่ เขาใช้คำพูดดีแล้วก็อักษรถูกต้อง สุดยอดเลย โอเคครับ กดถัดไป อ๋อ แล้วไปเลยไปเลย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ สิ่งวันนี้ไปเป็นชิ้นงานนะครับผมของโครงงานอัม อะไรวะเลสินเหรอ เลสิต เลสิน คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม เดดไลน์จะทำให้เราลงมือ อะไรได้ง่ายเสมอ ชิ้นงานนี้เกิดมาเอ้ยจึง เกิดขึ้นเมื่อให้พวกเราได้ที่อาศัยอยู่ในสังคมที่วุ่นวาย ได้มีพื้นที่ในการหยุดแล้วคุยกับตัวเองถึงชีวิตที่ผ่านมา ผ่านมุมมองของ Deadline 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 ผมอ่าน Deadline มันเป็นเขียนหรือเป็นพวกหนังสือน่าจะ Deadline ไลน์ไลท์ช่างมันเถอะ กูก็ไม่เก่งอะภาษาไทยกูออกเสียงไม่ค่อยถูก อังกฤษกูก็ไม่ค่อยเก่ง สรุปกูเป็นคนไทยวะเนี่ย เออ เออ น่าสงสัยจริงๆ ที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตนั้นก็คือความตายนะครับผม ความตาย เพื่อคำตอบว่าในชีวิตหนึ่งก่อนต้องตาย ชีวิตหนึ่งก่อน ต้องตาย อะไรคือสิ่งที่ต้องการจริงๆ เขาคนที่กดเข้ามา ไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจ ตอนนี้คุณอยู่ ตอนนี้ เอ้ย ตอนนี้ขอให้ทุกคนค่อยๆเปิดเวลาวินาทีไม่อยากจะช้า เปิดเวลาห้านาทีห้านาทีดีกว่า กูอ่านผิดตลอดเลย อันนี้เป็นตัวหนังสือเป็นเลขครับผม ค่อนข้างที่จะ <laughs> อะไรวะ นั่งไกลหน้าจอไม่หน่อยนะครับผม ก็กดถัดไปเลย มีเพลงด้วย แต่ว่ามันดังมาก กูขอเบาเสียงก่อน ไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์อะเปล่า ไม่น่าติดหรอกมั้ง โอเคนะครับผม โห เสียง เสียงดังมาก เสียงดังมาก ขอแป๊บนึง เบาเสียงหน่อย โอเค น่าจะเบาลงแล้วนะครับผม อีกนิดนึง แล้วกัน ขอปรับเสียงอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ชื่อกรุณากรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ห้ามเว้นวรรค หรือใส่สัญลักษณ์ ผมชื่อโอ๊ตก็ตามเลยครับผม อ้าว เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ โอ เอ ที ไง อายุ ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมอายุปีนี้ผมอายุสิบหกนะครับผม ก็ถัดไป สำหรับคนใช้ iPhone รบกวนเปิด อ๋อ เต็มหน้าจอครับ เต็มหน้าจอ แล้วเปิดได้ไหม อ้าว ผมก็เปิดได้นี่หว่า เต็มหน้าจอ ผมกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม โอเคครับ แตะหน้าจอเพื่อไปต่อเลยนะ วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ในชีวิตคุณ คุณใช้ชีวิตอย่างที่เคยใช้มาตลอด ที่จริงผมเคยทำแบบสอบถามไปแล้วนะฮะผม อันนั้นเกี่ยวกับไปคุยในวัยเด็กนะ ก็ไปย้อนดูกันได้ โอเคครับผม อีกสิบห้านาทีจะตีหนึ่ง แต่คุณยังนอนไม่หลับคุณกำลังทำ ถ้าเป็นผมนะ มีอยู่สองอย่าง เออ เฮ้ยสามสี่อย่างเลย สี่ อย่างแรกคือ ฟังเพลง อย่างสองคือเล่นโซเชียลมีเดีย อย่างที่สามคือ เล่นเกม <laughs> เออ และอย่างที่สี่ก็คือคิดถึงใครสักคนนะครับผม คิดถึงตลอด แต่ไม่บอกว่าใคร แต่เขาไปมีแฟนแล้ว เศร้าใจ เศร้าจัด ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เป็นเพื่อนกันได้ ทุกอย่าง เกิดขึ้นได้นะครับผม ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไร ผมก็ เอาง่ายๆก็คือ ไม่อยากมีแฟนแล้วตอนนี้คือ นั่นแหละครับผม ไม่อยากมีแฟน โอเคครับ ผมจะเลือกไปทางที่ผมจะ อันนี้นะครับผมคิดถึงใครสักคน ถามว่ายังคิดถึงเขาไหม ปะปาย ไม่ได้คิดถึงตลอดเวลา เออ ทำไมเป็นรูปหน้าคนเอ่ย นาฬิกา บอกเวลาตีหนึ่ง เปลือกตาของคุณเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่คุณจะหลับตา หลับตาไม่รอเรือ เฮ้ย ทำไมกูต้องกระดกลิ้นด้วยวะ มีความคิดหนึ่งดังขึ้นในหัว เพื่อเตือนตัวคุณเอง สิ่งที่คุณตั้งใจในทำวันนี้คืออะไร ผมตั้งใจทำในวันพรุ่งนี้เหรอ อืมกูจะทำอะไรวะ ฟังเพลงแล้วกันนะครับผม ผมเป็นคนชอบฟังเพลงนะ เป็นคนจริงๆเป็นคนชอบฟังเพลงครับผม เลือกระหว่างเล่นเกมกับฟังเพลงอ่ะ ผมจะเลือกไปทางฟังเพลงมากกว่านะครับผม ฟังเพลง อ่ะ ผมปกติชีวิตประจำวันของผมไม่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ เออ ฟังเพลง ฟังเพลง แล้วคุณก็ผล็อยหลับไป เฮ้อ เบิกตาสีส้ม ระหว่างที่คุณหลับ คุณฝันถึงเสียงร้องไห้ของใครบางคน คุ้นๆ ว่าจะเป็นเสียงร้องไห้ของคุณ ของคนที่คุณรักมากที่สุด ใครอะ เสียงร้องไห้ของนั้นเป็นใคร ผมรักมากที่สุดตอนนี้ก็ เอาจริงๆ คนที่เรารักมากที่สุดก็คือครอบครัวเราปะ เออ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือใครแล้วอ่ะ คนที่รักมากที่สุดก็คือครอบครัวเราครับผม แต่ว่าถ้าตัดชีวิตเรื่องครอบครัวแบบผมไปมีครอบครัวใหม่ก็คือผมมาตั้งครอบครัวแล้วก็น่าจะเป็นภรรยานะ แต่ตอนนี้ยังไง เสียงร้องไห้ของคนนั้นน่าจะเป็น เขาคนนั้น ผม ผมไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่ เอาเป็น คนที่คิดถึงละกัน คนที่คิดถึง เอ้ย พิมพ์ถูกไหมเนี่ย เออ คนที่คิดถึง ตอบแบบไม่เจาะจงเป็นชื่อ ละกันนะครับผม ยังไงเขาก็ไม่ดูคลิปกูหรอก เออ แต่กูไม่อยากเจาะจงเป็นชื่อ เช้านี้คุณตื่นมาโดยปราศจากเสียงนาฬิกาปลุก ทุกอย่างรอบตัวดูเงียบกว่าที่เคยเป็น คุณตายแล้ว กูตายแล้วเหรอ ชีวิตของคุณไม่เหลือวันพรุ่งนี้อีกแล้ว ข้างตัวคุณมียมทูตรออยู่ ก่อนเริ่มบทสนทนาครั้งสุดท้ายระหว่างคุณกับยมทูตจะเริ่มขึ้น ความรู้สึกแรกของคุณเมื่อนึกถึงความตายคือ เอาจริงๆถ้าผมแบบ ตายแบบเนี้ยตายแบบกูไม่รู้ตัว แบบอยู่ๆกูก็ตาย ผมไม่รู้สึกตกใจไม่รู้สึกกลัวแต่ผมจะรู้สึกงุนงงเออรู้สึกงงกูตายได้ไงวะกูเป็นไรตาย เออ ก่อนที่เราจะเริ่มคุยกันคุณอยากฟังเพลงแบบไหนในวันสุดท้ายของคุณ วันสุดท้ายของชีวิตของคุณดี ผมอ่ะเป็นบอกไว้เลยนะว่าผมเป็นคนที่ชอบหน้าฝนมาก แต่เกลียดสิ่งเดียวของหน้าฝนก็คือกบ <laughs> กูเกลียดกูเกลียดกบแต่กูชอบฤดูฝนเพราะว่าชอบฟังเสียงเสียงฝนนะครับผมชอบมากโอเคก็ ฤดูฝนนะครับเพลงที่เกี่ยวกับฤดูฝน มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะถามก่อนติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างตลอดเวลาสิบหกปีที่ผ่านมาสนุกกับมันไหม ก็ ถามว่าสนุกไหมสนุกครับผมแต่ว่ามันยังไม่สนุกเฮ้ยสนุกเท่าที่ควร ผมจะตอบว่าไม่สนุกก็ไม่ใช่นะครับผมชีวิตผมก็มีความสุขดีนะครับผม แต่มันไม่มีให้ตอบกลางๆไงผมก็จะตอบว่าสนุกแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเขายื่นมือมา ก่อนที่ผมจะพาตัวคุณไปและไม่ได้กลับมาอีก คุณยังมีเรื่องไหนชีวิตเรื่องไหนในชีวิตที่รู้สึกติดค้างหรือว่าเสียดายอีกไหม ความสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัวความรักความฝันอุดมการณ์เหตุการณ์ในอดีตยังไม่รู้จักตัวเองไม่มีความฝันเลยยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยไม่มี ก็ ตรงๆนะ ทั้งหมดเลย ผมอยากทำทั้งหมดเลย ความสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัวความรักผมก็อยากมีแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็คือแฟนเฟิร์นอะไรไม่มีอยู่ในหัวเลย เออความฝันก็มี อุดมการณ์ผมก็มีเหตุการณ์ในอดีตที่อยากคิดถึงมันผมก็มี ยังไม่รู้ตัวเองยังไม่รู้จักตัวเอง ผมก็ยังไม่รู้จักแต่ผมยังมีความฝันไงยังไม่ได้ใช้ชีวิตผมก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเท่าที่ควรแค่อายุสิบหกปีอ่ะเออถ้าผมตายขึ้นไป โอเคครับผมจะตอบเหมือนรวมนะก็คือยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย เออเหมือนรวมทุกอย่างแหละอืม อืม หืม และที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตทำอะไรอยู่ล่ะ เอาตรงๆนะ ผมโฟกัสความสุขคนอื่นมากกว่าความสุขของตัวเอง ผมโฟกัสความสุขของ ความสุขของคนอื่น ของตนเอง ผมโฟกที่ผมกล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่า ผมมักจะแบบ สนองนี้ตัวเองด้วยการซื้อของให้ตัวเองใช่ไหมแต่ติดที่ว่าผมไม่เคยได้ของจากคนอื่น อาจจะไม่ได้ครอบครัวมีให้เออแต่ว่ามันไม่ได้บ่อย นานๆทีเลย ถึงจะให้ แต่ว่ากับคนอื่นอะ ผมสามารถให้โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย อย่างมดมึงยืมเงินกูสองพัน ถ้ากูมีกูให้ คืนตอนไหนก็ได้ทยอยคืนก็ได้ไม่เป็นไรขอแค่คืนอย่าบิดอย่าเบี้ยว แค่นั้นเองมึงอยากได้นี่ของขวัญวันเกิด ถ้ามันไม่เกินกำลังกูซื้อให้ ซึ่งผมจะเป็นคนรักเพื่อนมากครับผมรักมาก ถ้ามีแฟนก็คือรักแฟนมาก แบบ มึงอยากได้เฮ้ย <laughs> คือแฟนผมไม่พูดมึงกูนะ คุณแฟนอยากได้อะไรผม ซื้อให้ครับผม โอเคครับถัดไป แล้วถ้าวันนี้ต้องตายเสียดายเวลาที่ผ่านมาหรือไม่หรือเปล่า เสียดายนะผมว่าผมเสียดายอายุสิบหกปีอะ ถ้าผมตายไปผมก็เสียดายเวลาที่ผมทำมาแล้วกันนะ ถ้าเลือกได้อยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่ออะไร อืม สร้างความสุข ให้ตัวเอง เอาตรงๆผมซื้อของให้ตัวเองอะผมก็มีความสุขนะ แต่ว่ามันผิดกับที่แบบ ผมอยากลองมีความรู้สึกที่ คนอื่นให้ผมมั่ง อยากถามว่า ใครให้ผมมั่งก็จะมี คนในครอบครัวนะครับผมซื้อโทรศัพท์ให้ ให้อันนู้นอันนี้ ให้ตังค์ แต่มันก็ยังเป็นของเบสิกที่ครอบครัวทุกครอบครัวมีให้อยู่แล้วแหละ แต่ผมต้องการไม่ก็จากเพื่อนเนี่ยเออเพื่อนก็อาจจะ Happy Birthday วันเกิดนะ ผมเป็นคนเอาตรงๆนะกูไม่คาดหวังของ มึงจะซื้อของถูกของแพงมึงซื้อลูกอมหนึ่งบาท มาให้กูในวันเกิดกูก็ดีใจ จริง โอเคถัดไปเลยครับผม ดีจังนะ น่าจะดีถ้าได้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อใช้ชีวิตของตัวเองบ้างตัวเองบ้าง ทำไมกูเศร้าวะเนี่ยเหมือนเป็นคลิประบายไงไม่รู้เลยนะ ลมพัดผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้อง ข้างนอกหน้าต่างมีดอกไม้หนึ่งดอก คุณคิดว่าดอกไม้นั้นคืออะไร ผมเป็นคนชอบดอกกุหลาบ และมันจะมีดอกกุหลาบชนิดหนึ่งชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้แต่เป็นดอกกุหลาบดำ ผมชอบมาก ชอบเพราะคนเพราะเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้ว โอเคครับ ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ยังตายไม่ได้หรอก ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โอ้ย ประพันธ์โดยใครเนี่ย พี่กวาง ดูเหมือนดอกไม้นี้จะยังไม่บานนะ ถ้ายังมีโอกาสแล้วก็ ยังอยากเห็นดอกไม้ ดอกนี้ผลิบานอยู่นะ คำถามสุดท้าย ถ้าได้มีชีวิตอยู่ต่ออยากใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้เพื่ออะไรล่ะ ก็ตอบไปแล้วนะครับ คือสร้างความสุขให้ตัวเองก็ คิดอยู่ในหัวมาอีกเนี่ยอันละ ผมอยาก อ้าว โอ้คำถามนี้ไม่ต้องตอบฉันหรอก คำตอบนี้ไม่ใช่คำตอบที่ฉันต้องรู้กำลังจะตอบเลย แต่เป็นคำตอบที่เธอควรรู้ ตอนนี้ชีวิตกำลังรอให้เธอกลับไปใช้อยู่ ไว้ถึงเวลาค่อยมาคุยกันใหม่นะ อ้าว นี่เรายังไม่ตายเหรอ คุณตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเอง ดูเหมือนเรื่องทั้งหมดจะเป็นแค่ฝันไป คุณนั่งพักสักครู่ ก่อนลุกขึ้นขยับตัว ใช้ชีวิตวันนี้ต่อไป ทันทีที่คุณลุกขึ้น คุณก็หันไปเห็นของที่ระลึกจากความตายที่ยมทูตทิ้งไว้ให้ กดเพื่ออ่าน เสียงของคุณมีค่ากับเรา ถ้าชอบรบกวนแชร์ต่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะคะ ขอบคุณเอาอ๋อ นี่นะครับผมของที่ระลึกจากยมทูตนะครับผม รอคอยวันที่กล้วยไม้บานนะครับผมของที่ระลึกจากความตายเพื่อให้คุณระลึกถึงความสำคัญของชีวิตระหว่างที่มีชีวิตอยู่เสมอนะครับ ไอ้รายละเอียดยิบย่อยไปอ่านกันนะครับแต่เสียเวลาขอบันทึกรูปไปก่อนเลย บันทึกรูป กดค้างรูปไว้เพื่อบันทึก กดนี่เลยแล้วกัน เออ แล้วก็อัมเซฟแบบนี้ ง่ายกว่าเยอะเลย เก็บไว้ในไหนก่อนดี อันดาวดาวน์โหลดก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อย โอเคครับ มันก็น่าจะจบเท่านี้นะเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าได้รู้จักผมไปอีกมุมมองหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม